Yu clip.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to
ชี้ไปที่นี่ชี้ไปที่นี่
เปล่า เอ๊ะ
เอ๊
ให้เป็นทุนการศึกษา
ว้าวยูริถ่ายรูปมาโชว์หน่อยดิ
น้องยูริ เริ่มเรียนป.1 นะคะอาม่าให้เป็นทุนการศึกษา
อันนี้ของเราเองนั่นแหละ แต่ชอบบรรยากาศในการแกะของขวัญใช่ไหม เคยเห็นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคย
โอเค
เดี๋ยววันเกิดอากงให้มันแกะ
โอ้โหใส่เลยเว้ย โอ้โหใส่ได้เลย
ของใครอันเนี้ย
เดี๋ยวตกอาม่ากั้นไว้
เดลต้าขอเองนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ เอา
เดลต้าห่อ
เฮ้ย
ขยะ
เลยใช่ไหม
เฮ้ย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 
มาใส่นี่เอาขยะมาเอาขยะมาใส่นี่
เกมกองไว้นี่ก่อน เอาแกะ
มันเหมือนไม่มีอะไร
นะ อันนี้คือยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อะไร มันคืออะไรอะแม่
ไอ้จิ้มจิ้มไง
ไม่เห็น อะไร
ไอ้จิ้มจิ้มติดตู้เย็น
อ๋อ นั่นไง ที่เราใส่ชุด
อ๋อคำพูดก็คืออ๋อนั่นไงที่เราสั่งช้อปปิ้ง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หุย หุย หุย
ระวังระวังขนมระวัง
หุย
เสื้อนี่เสื้อให้เอาเสื้อให้ป๊าป๊านะ
ขนม
เฮ้ยเป็นตังค์หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห ได้ของป๊าป๊าด้วย
อะไรกันครับเนี่ยรวยอีกแล้ว
ยูริจะทำดีๆทำดีๆ ถ่ายรูปหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวดูที่ทำพัง
นี่ของกาย
อันนี้ของเราเอง ที่เลือกไปช้อปปิ้ง
โอ้โห อะไรน่ะ
เสื้อกันหนาวแน่ๆเลย เห็นไหม อาทิตย์เดาถูกด้วย
ไม่เห็นเรื่องเลยสัก
กล่องนั้นก็คือมีโฟม
อ๋อมันลุ้นอยู่อ่ะ มันลุ้นอยู่
โอ้
มันลุ้นอยู่ว่าจะมีของเล่นไหม ยังไม่มีเลย
นั่นไงโดเรมอนไงของเล่น
นี่
โอ้โห
อะไรอีกละ อะไรอะ อะไรอีกละอะไร
ที่ปั้นไงดินเบา
ว้าย
Happy birthday to you อ้ำอ้ำ Happy birthday
นี่อร่อย
อือหือเป็นไง
อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่อร่อยเลย